สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะพี่อัดมารีวิวต้นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่า Opuntia นะคะไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะมันเป็นตระกูลแบบ ทานได้นะคะแต่ว่าอันนี้เขานำมาเป็นไม้ประดับนะคะ เอาไว้ในกระถางเล็กๆนะคะเมื่อวานนี้พี่อัดไปเดินที่ศูนย์การค้าแห่งใหม่นะคะก็ไปเจอมานะคะก็อดใจไม่ได้นะคะก็เลยคว้ามาต้นนี้นะคะมีต้นเดียวแล้วก็ก็ออกดอกแล้วด้วยนะดอกของเขาก็จะมีลักษณะเป็นสีส้มนะคะ แซมด้วยดอกกลีบดอกเป็นสีออกชมพูม่วงนะคะแล้วก็ข้างในนะคะเกสรเกสรก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนวลนะคะแล้วก็ลักษณะต้นของเขาก็จะเหมือนกับ Cactus ที่เป็นหูกระต่ายหรือว่ามิกกี้เมาส์นั่นเองแต่อันเนี้ยมันต่างตรงที่เขามีหนามนะคะมีหนามอันแหลมคมนะคะตัวนี้นะคะซึ่งไม่เหมือนกับตัวที่เป็นเหมือนหูกระต่ายมิกกี้เมาส์นะคะอันนี้เป็น กระบองเพชรนะคะที่เป็นทานได้นะคะแต่ว่าเขานำมาประดับเป็นเจกันนะคะแล้วเป็นต้นไม้แบบเหมือนกับบอนไซนะคะหรือว่าเป็นมินินะคะก็เลยน่าจะเป็นต้นไม้เป็นผล ทานน่าจะไม่ได้นะคะเพราะว่าสังเกตดูแล้วว่าตัวนี้นะคะพอดอกเขาเหี่ยวไปนะคะเขาก็จะไม่ได้เป็นผลเลยนะคะ อ่าแล้วก็ทำไมพี่อาจถึงซื้อเพราะว่าหลงไหลในที่เขามีดอกนะคะทุกครั้งที่เห็นก็อดใจไม่ได้นะคะก็เลยซื้อมา ก็ประมาณราคาก็สิบสามยูโรกว่านะคะคิดไปสิบสี่ยูโรก็แล้วกันนะคะก็หมดเหมาะสมสำหรับราคานะคะเพราะว่าเขาก็สวยนะคะแล้วก็ออกดอกนะคะก็ซื้อมาไว้ประดับนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อเขาก็น่าจะทนทานกว่า ตัวที่พี่อัชราเคยดูแลนะคะเขาก็ได้เอ่อ จากไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านพี่อัดมีแสงน้อยแล้วก็อากาศหนาวมากนะคะ ส่วนตัวนี้จะลองดูเพราะว่าเขาเป็น พันธุ์ที่แบบว่า อดทนนะคะ พี่ก็ไปบ้านเพื่อนมานะคะ ไปเห็นเขาปลูกอยู่ข้างนอกบ้าน แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารด้วยนะ ก็เลยอยากจะลองไปเจอเอ่อที่ร้านนะคะ มีอยู่ต้นเดียวก็เลยตัดสินใจนะคะ ซื้อเข้ามาดูแลเลยนะคะ ดอกของเขาสวยมากเลย พี่อัดชอบนะคะ ค่ะ ก็ อยากจะแนะนำเพื่อนๆลองดูนะคะ ที่ชอบต้นไม้ประเภทนี้ก็ลองซื้อมาไว้ดูแลดูให้มันเขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะ พี่อัดก็จะวางใกล้ๆกับเวลาที่พี่อัดทำงานนะคะ จะได้ดูดแสงจากเครื่องคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็เครื่องของ iPad นะคะ เราจะได้ไม่เสียระบบสายตานะคะ ก็ ฝากไว้นะคะ ลองไปดูกันนะคะ ถ้าใครเจอแบบนี้นะคะ ก็ลองซื้อมาเลี้ยงดู หรือว่ามีข้อแนะนำอะไรให้พี่อัชราคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งให้พี่อัชราเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่ดอกของเขามีผลนะคะ พี่อัชราก็จะมาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวคอยดูกันต่อไปนะคะว่าดอกของเขาจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ ช่วงหลังจากนี้ไปนะคะ ที่ซื้อมาก็มีแค่สามดอกเองนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว